นี่ก่อน
วันนี้มากินข้าวป่าพี่น้อง ถ่ายผู้ถ่ายก็สุดยอด
แนะนำตัวเนาะแนะนำตัวเนี่ย
แนะนำตัวเนี่ย
คือ ผม มีแตง
โจโฉ
แนะนำตัวเนาะ
สบายมาไหมไปเรียบมันหลายบ้า
ครับ โอ้โห
ทรงคือครับพี่น้อง
ถ่ายเย็นทุกคนเลยกินข้าว แบบธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลยวะ
แบบ ธรรมชาติ
เราก็มากินข้าวป่าด้วยครับพี่น้อง กับอ้ายโจครับ คนดังของหมู่บ้าน
โอ้จางเลย แซ่บหลาย บรรยากาศ กินข้าวป่า ริมห้วย
อย่างนะ ไปดูตีนผม
แบบธรรมชาติเลยคุยปกติ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
3 ชั่วโมง เสียลังวะ
โอ้3 ชั่วโมงงงแล้ว
โอ้ย อ้ายโจกินข้าวแซ่บครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็อิ่มนะ ตัวเขานี่ก็อิ่มนะ ปลาสิไม่ได้กินดอก อิ่มก่อน
ไฮเวทว่ะ
บรรยากาศริมห้วย
รูปหล่อครับ รูปหล่อ หนุ่มรูปหล่อครับ
เขานี่ก็อิ่มนะ ไม่ต้องเอาเพื่อหลาย ปลาดึกอิ่ม
เสื้อปลา เสื้อปลาเฮาได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ
สามตัว
ปลาที่สามตัว
ปลาบักใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ บักใหญ่
ไปหยาดิ ปลาที่สามตัว
เสื้อเวียดไปอยู่ เสื้อเวียดไป
นี่เลยครับ
ปลาตัวบักใหญ่คน
เสื้อเวียดไปอยู่
นี่ ได้กินปลากระป๋อง ได้กินปลา ได้กินปลาห้วย กินปลากระป๋อง
มาพักกัน เดี๋ยวมัดกลืนเข้าไปลง
กินข้าว
กลืนกล้อง
ถ่ายเลยนะ ถ่ายเลย
อ่ะ ถ่ายอยู่บ่ มีถ่าย สต็อปไว้อยู่
สต็อปไว้
ไปยังไม่ได้ นี่เขา สาม
บอสมามื้อแลงบ่
แม่จะดีปิ้งมันสุกเด้อเนื้อหมูนั่นน่ะ
สุก สุกก่อน กินเลย
หมูสุก
เออเว้ย เนื้อหมู นี่บ่ทำอะ น้ำห้วยบ่
เพราะก็บาป
กินน้ำห้วยเลย แซ่บเลยหวานแซ่บเลย มันผลไม้
อีเบิ่งเลย อยู่คือ
ทั่วที่แบบ แล้วก็กินกันเนาะถ่ายอยู่บ่
ถ่ายอยู่
พอละ ปิดเลย
ปิดเลยบ่